ซุปเปอร์เกมอาเซียนครับต้องเอาชนะหัวหน้าแก๊งขี้เกียจรวมพลังเปิดตลาดการค้าให้ได้
พลังดีมากเลยครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงซุปเปอร์เกมครับกับหัวหน้าแก๊งขี้เกียจจ้า เกมแรกของเราครับกับเกมของไวตามิลแชมป์ <laughs> เกมนี้10ประเทศอาเซียนสามัคคีกันอย่างเดียวครับแล้วไปเปิดตลาดที่ทวีปยุโรปแต่ถ้าทำไม่ได้ <laughs> ตกน้ำ <laughs> ฟิลิปปินส์เตรียมตัว ไปได้ครับโยนเลยเฮ้ยเจ้าโอ้โห ประเทศต่อไปครับประเทศอะไรครับเอ้ยลืมบอกไปว่ามันเอียงนะอินโดนีเซียเชิญค่ะพร้อมแล้ว สิงคโปร์เล็งก่อนลูกแล้วก็โยนค่ะ เกือบไปใจหายแวบ ต่อไปครับเวียดนามเชิญเล็งครับ พร้อมแล้วเชิญเลยเฮ้ย กลับบ้านกินข้าวกันไหมไทยแลนด์ยิ้มสวยมากเล็งให้ดีแล้วก็โยน โอ้ มาเลเซียเชิญมา เชิญ ประเทศที่7ครับบรูไนเฮ้ยจาน ท่าทางจะตกน้ำกันหมดเฮ้ยโอ้โห ลัดไปเหลือแค่ประเทศเดียวเอง <laughs> เพราะฉะนั้นกัมพูชาพร้อมแล้ว โยนเลย ลงไม่ลงโยนโยน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เพื่อนของเราตัวแทนจากประเทศกัมพูชาจะชูดบาสลงไปเปิดตลาดการค้าได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะอะไรจ๊ะ
ตะกร้าอยู่ตรงนี้แล้วมันอาจจะโค้งลงไปอีก
ไม่ถึงเนาะอาซา
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อดิน
ไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นอดินได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> พวกเรามั่นใจทายว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ครับจริงหรือไม่จริงครับต้องตามไปเชียร์เอาใจช่วยกันครับ
โยนโยน ไม่ได้ใกล้เลย และในด่านของไวตามิลแชมป์ครับทำไม่สำเร็จครับ
ถูกต้องครับ ได้เวลาสะสมเพิ่มอีก 5 วินาทีรวมเป็น 15 วินาทีครับ เกมต่อมาครับอาเซียนร่วมใจเปิดพรมแดนเป็นหนึ่งเดียวกัน
มาถึงด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับด่านนี้ต้องทลายกำแพงซึ่งกันและกันห้ามให้มีอะไรมาขวางกั้นเพราะว่า10ประเทศต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวครับเป็นอาเซียนให้ได้ทำไม่ได้นี่เปียกแน่นอนพร้อมยังพร้อมแล้ว เล็งครับมาเลเซียครับเล็งเล็งเล็งครับเล็งโอ้โหดูท่าเขาพ่อเอ้ย มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอแกพร้อมแล้ว แล้วก็ปาได้ โอ้ท่านายดีมากแต่นายปาไม่โดนนะ <laughs> ลาวโอ้โหดู อยู่แค่ตรงนี้เองพร้อมแล้วป้า เกือบเข้าหน้าต่อไปครับบรูไนครับประเทศที่3พร้อมไหมตีตีตีปาตี ไปฝึกเล็งเป้ามาใหม่นะเวียดนามครับเล็งค่ะ ประเทศที่4แล้วโอ้โหโอ้โหปาค่ะ ประเทศไทย พร้อมไหมนายจะเอาเป้าไหนเป้านี้หรือเป้านี้เป้านี้ปาครับ เอ้ย เฮ้ยแล้วเราไปดีใจกับเขาทำไมเนี่ย ประเทศที่6ครับแต่ละคนพร้อมแล้วปาครับเหลือก่อนเดียว น้องครับเป้าอยู่นี่ค่ะน้องเล่นปลาไปนี่เลยเหลือแค่เป้าเดียวเท่านั้นโอ้โหดูท่าพี่แกพร้อมนะพร้อมแล้วปาค่ะ ไม่โดนประเทศต่อไปครับอินโดนีเซียครับประเทศที่8ครับพร้อมแล้วปาครับ ใจเย็นดิเฮ้ย ประเทศที่9ครับฟิลิปปินส์ครับพร้อมแล้วปาค่ะ โอ้โหประเทศที่10กัมพูชาคิดว่าคุณทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
แน่ใจไหมครับ
แน่ครับ
เอาไปครับ <laughs> พร้อมแล้วปาครับ ไม่โดน <laughs> น้ำมา ทั่วทั่วทั่วโอ้โหชอบภาพนี้มากอ่ะและในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับทำไม่สำเร็จ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เกมนี้พี่ซุปขอท้าความแม่น ทดสอบความแม่นยำนุชพร้อมนะลูกโดนเป้าหมายรับ5วินาที เตรียมตัวไปครับ โอ้โหแม่ เฉียวไปโดนลูกโป่งครับไม่ได้จ้า เวลาสะสมยังอยู่ที่15วินาทียังเหลืออีก2เกมนะครับทางบ้านครับเสื้อยืดซูเปอร์จิ๋วรอเราอยู่ที่ Facebook ของซูเปอร์จิ๋วนะครับ นี่เก่งมากนะเนี่ยแม่นยำเหลือเกิน เหลืออีก2เกมครับภารกิจของเราเกมนี้นะครับเราต้องเดินทางไปเรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนบ้านเริ่มจากคำทักทายง่ายๆเช่นคำว่าสวัสดี
มาถึงด่านของสาราอยู่นี้555ครับด่านนี้ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมสวัสดีภาษาเขาพูดกันยังไงจะได้รวมเป็นอาเซียนให้ได้ <laughs> ง่ายๆต้องหนีเราให้ทันด้วย <laughs> พร้อมแล้วทุกประเทศเตรียมตัว พร้อมแล้วก็ปั่นได้ โอ้โหตอนนี้เข้าลาวครับเขาสวัสดีกันว่าสบายดี แล้วก็ผ่านกัมพูชาครับสวัสดีโอ้โห แล้วก็มาไทยแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมหัวหน้าดูแลตกจังอะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ทั้ง10ชาติอาเซียนจะเรียนรู้วัฒนธรรมได้ทันหรือเปล่าครับเสียครับ
คิดว่าทันค่ะ
ทันนะหัวหน้าแก๊งตามมาแล้วนะ
ดูระยะทางแล้วคิดว่าน่าจะได้
ทันนะครับนุชเห็นด้วยไหม
ค่ะ
เห็นด้วยนะครับอาซ่าเห็นด้วยไหม
ค่ะ
อาดิน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันพวกเรามั่นใจทายว่า
ได้ค่ะ
ทำได้จริงหรือไม่จริงไปชมไปเชียร์กันครับ
เร็วเร็ว ไปสิงคโปร์ครับหนีห่าวหนีห่าวทันไหมหนีห่าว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 เจาะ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 ดิ โอ้โห แรงเยอะกันไปไหนในเด็กโรงเรียนเนี้ยฮ่าเซ็งในด่านของสาราอยู่นี้555ทำสำเร็จจ้า
ถูกต้องครับ เก่งมากได้เวลาสะสมเพิ่มอีก5วินาทีรวมเป็น20วินาทีครับท้ายครับซุปเปอร์เกมอาเซียนรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกัน
เอาแล้วไงครับเกมสุดท้ายแล้วกับเกมของทิวลี่ทวินเกมนี้10ประเทศอาเซียนต้องสมัครสมานสามัคคีกันอย่างเป็นทองแผ่นเดียวกันเพื่อที่จะเอารวงข้าวสัญลักษณ์ของอาเซียนไปวางให้ได้วางไม่ได้ <laughs> ตกน้ำ10ประเทศอาเซียนจับเชือก เตรียมตัว ไปได้ โอ้โหเฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเร็วอย่างนั้นน่ะ พวกเด็กกินสไปเดอร์แมนมาอย่างไง เอา เขาให้ขึ้นไม่ได้ไปนอนเล่นเอาแล้วปล่อยทำไมเล่าเอาสัญลักษณ์ขึ้นไป ทิ้งลงมาทำไม เขาให้เอาขึ้นไปวางไม่ได้เอาทิ้งลงน้ำ เอาโอ้โห โยนไปให้เพื่อนหัวหน้าจะไปเจาะลูกโป่งแล้ว โอ้โหเฮ้ย จะไม่ไหวแล้วโอ้โหนอนเถอะอาบน้ำเถอะอย่าพยายามเลยลูก เพราะว่าหัวหน้าเจาะลูกโป่งเจาะลูกโป่งแล้วทำไม่ได้ตกน้ำตกน้ำตกโค้งนี่โค้ง และในด่านของทิวลี่ทวินครับทำไม่สำเร็จครับเย้
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราพุ่งโมงโป่ง อาดินเป็นตัวแทนพุ่งโมงโป่ง4ใบครับอาดินพร้อม เตรียมตัวไปครับ ลูกแรกลูกสองลูกสามลูกสี่ ทำได้ครับอาดินทำได้ครับยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมได้เวลาสะสมเพิ่มอีก5วินาทีครับรวมเป็น25วินาทีครับเราจะใช้เล่นเกมในช่วงซูเปอร์โบนัสทั้ง25วินาทีนี้นะครับถ้าทำสำเร็จพี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทกับโจทย์เกมโบลิ่งทางโค้ง ประจำที่ครับ มีเวลา 25 วินาทีเยอะมากๆครับเตรียมตัว ไปครับ ลูกแรกยังไม่ได้ครับ โอ้ยยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ มาลูกนี้ผิดกติกาเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรครับ โอ้ยอย่าเคลี้ยงครับต้องกลิ้งลูกต้องกลิ้งต้องกลิ้งครับ ใช้กลิ้งครับยังไม่ได้ครับแรงไม่พอครับเหมือนแรงจะไม่พอครับ เวลามีครับแต่แรงเนี่ยไม่พอครับ แรงหนักกว่านี้ลูก แรงเนี่ยไม่พอครับไม่สำเร็จครับ